นิสงส์ส่วนนี้สิมีเงินเต็มหม้อสิมีคำเต็มแดงผู้เด้อตำแหน่งสูงขึ้นหน้าการค้าก็สิได้แต่รวยสาธุขอให้ทราบไปด้วยอย่าหลบควยทางยืนเด้ออายุยืนพันปีผู้เพิ่นมาวันนี้ คันเป็นพันปีหน่อยบ้า โคตรสกอันกะสิเตรียม 2,000 เขามาเตรียมอยู่แล้วแม่มีแต่ความสุขหลับดื่นความเศร้าให้ห่างหายเด้อสาธุ อันนี้ละเพิ่นว่าลืมยังลืมใด อย่าลืมข้องพุทธบาทจ้าบังอาจว่าลุยเด้อคำสอนเจ้าของพระพุทธศาสนา สุขอยู่ใต้ลมฟ้านี่บ่มีโทษทางกายทางวาจาทางใจกระดังเดียวกันนั่น อยากสุขสันต์นั้นหาวไว้ทำบุญเกื้อหนุนหมู่เด้เพิ่นว่าอยากอยู่ดีบ่ตำต่อยศีลหาหานะให้อยู่นำ สิมีสุขเลิศล้ำทิพอาจวิมานสวง ยาบำรุงคือการท่านสีซอยสู้แรงเศร้าบ่มีหมองมีเศร้าบุญของเฮาสิน้ำเหลี่ยม บุญน้ำเทียมสุบาทเก้าตัวเจ้าสิบ่หมองนี่เฮ็ดให้ถือใครต้องบุญลังไหลมาคือกันละพี่น้องกับคงค่าวาลีมันบ่ขาดเขินจังน้ำโอ้ยไอ้อองเจ้าก็จะมาแซวขอหลายขอแย่งเขินอยู่ <laughs> โอ้ยเอาล่ะเนาะครับซ้ำนี่เนาะ เว้าหลายเพิ่นสิอยากไล่
เออโอ้ยขอบคุณหลายๆด้าโฆษกติดต่อได้ใส่น้อยเนาะมีเบอร์โทรบ่เนาะ